เพราะเด็กคือไม้อ่อนควรจะให้เด็กเนี่ยซึมซับรู้ตั้งแต่พื้นฐานทำไมต้องกราบสามครั้งอันนี้ก็คือควรจะมีการสอนตั้งแต่ในครอบครัว
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก
หลวงพ่อครับมีคำถามคำถามหนึ่งก็คือจะมีการเรียนพุทธศาสนาเนี่ยตามโรงเรียน อยากจะถามหลวงพ่อว่าในมุมมองของหลวงพ่อเนี่ยจริงๆแล้วคือเด็กนักเรียนเนี่ยควรจะเรียนศาสนาพุทธเนี่ยในระดับขั้นไหนดีแล้วก็อย่างไงดีครับ
อันนี้เป็นคำถามที่ไม่เล็กเลยนะ
อืม
เป็นคำถามใหญ่
ครับ
เพราะว่า ถ้าพูดถึงการพัฒนาคนเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องใหญ่นะฮะดังนั้นมีจึงมีหลักสูตรปฐมวัย
ครับ
ซึ่งมาจากกระทรวงมาจากผู้รับผิดชอบว่าเด็กชั้นปฐมวัยสามขวบ ควรจะเรียนรู้อะไรก็จะมีการกำหนดไว้
ครับ
ห้าขวบเจ็ดขวบถึงสิบสอง สิบห้า คือมีนโยบายมีกำหนดไว้คำตอบในเรื่องนี้หากจะตอบก็ขอ ตอบจาก เหตุและผล
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าทำได้หรือไม่ได้
ครับ
ขอท่านผู้ฟังมีใจเป็นกลาง
อืม
การตอบนี้ตอบเพื่อ แสดงทัศนคติแสดงเหตุผลและมุมมองต้องตกลงกันไว้ก่อนในเบื้องต้น
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะไปวิจารณ์อีกว่าไปวิจารณ์นโยบายของภาครัฐ
อ่า
ไม่ได้มีวัตถุประสงค์อย่างนั้น
ครับ
มีคำกล่าวอยู่คำหนึ่ง ที่สำนวนไทยๆไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากนี่คือเป็นสำนวนที่บ่งบอกเลยว่าถ้าไม้อ่อนเนี่ย
ฮะ
เอาเอาไม้อ่อนๆมาดัดเนี่ย
อ่า
คือบางบางชนิดก็ไม่อ่อนโดยธรรมชาติแต่เอามาเผาไฟ
ครับ อืม
เช่นไม้ไผ่เนี่ยฮะ
ฮะ
ไม้ไผ่มาเผาไฟเนี่ยโค้งได้นะฮะ โค้งได้
อืม อืม
ท่อ พี วี ซี ฮะ
ครับ
เอามาเผาไฟ
อ่า
โค้งได้นะฮะโค้งได้เลย
ครับ
อันนี้คือไม้อ่อน
ฮะ
คือถ้าอ่อนมันดัดได้ ทีนี้ไม้แก่ก็คือคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วจะแก้ไขอะไรอะไรเนี่ยมันแก้ยาก
ครับ
ดังนั้นใน ในสังคม โดยเฉพาะสังคมไทยที่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของ คนหมู่มากที่นับถือแล้วเราก็อยู่ร่วมกับศาสนาอื่น
ครับ อืม
การที่จะปลูกฝังกุลบุตรเด็กๆเนี่ย
ครับ
ถามว่าจำเป็นไหมก็คำตอบคือจำเป็นมากเพราะเด็กคือไม้อ่อนนั้นควรจะสอนอะไรควรจะรู้อะไรก็ ควรจะให้เด็กเนี่ยซึมซับรู้
ครับ
ตั้งแต่พื้นฐานเช่นว่าทำไมต้องกราบสามครั้ง
อ๋อ
ทำไมต้องกราบพระ
อ่า
กราบพระแล้วดียังไง
ครับ
อันนี้ก็คือควรจะมีการสอนตั้งแต่ในครอบครัว
อืม
โดยอย่าไป ฝากความหวังไว้ที่ครูที่โรงเรียนสิ
เออ
ครูคือพ่อแม่เนี่ยลงมือก่อนเลย
ครับ
นี่แม่ก็ไม่กราบยายก็ไม่กราบแต่พอเห็นพระมาไหว้พระสิลูกกราบพระสิลูก
เออ
เด็กก็งงดิแล้วแม่ทำไมไม่กราบอ่ะ
<chuckles> เออ
เพราะเด็กนั้นชอบเอาอย่าง
อืม
เด็กนี่มีลักษณะคือหนึ่งชอบชมเด็กเล็กๆชอบชมถ้าชมแล้วเด็กจะแฮปปี้
เออ
อ่าแล้วก็สอง ก็คือเด็กชอบกำลังใจ
อืม
เด็กไม่ชอบตวาดเด็กไม่ชอบตำหนิ
ฮะ
แม้ผู้ใหญ่คงไม่ชอบเหมือนกันอ่ะไม่ใช่เฉพาะเด็กอ่ะ
ใช่ใช่
พอเราอยากจะให้ลูกหลานเป็นอย่างไร เราก็ควรทำอย่างนั้น อันดับแรกเอาทางกายภาพก่อน
ครับ
เพราะเด็กยังมีเหตุผลไม่มากนัก
อืม
คืออธิบายง่ายๆเลยว่า ทำไมต้องกราบพระลูกพระท่านเป็นผู้ประเสริฐพระท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีถ้าเป็นผู้ที่ท่านเสียสละก็อธิบายความให้ฟัง
อืม อืม
ทีนี้ในขณะเดียวกัน เราก็จะเอาความประพฤติของพระที่ไม่ดีมาเป็นกำแพงขวางกั้นสิ
ครับ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก